เอง
โอเคครับ ทีนี้ก็จะมา
เสียงอะไรนะ
ตัดด้วยคัตเตอร์ตัวนี้นะครับอเนกประสงค์เคยรีวิวไปแล้วนะครับ
ใครมาตามช่วยเราหรือเปล่า คู่สาวโผล่จุดร้องไห้
สามารถเปลี่ยนใบมีดได้
พยายามเงี่ยหูจับทิศทางที่มาของเสียงการเคลื่อนไหวที่ดังได้ยินอย่างชัดเจนนั้น
ซื้อตามร้านดี ไอ วายนะครับ กดตรงนี้เปลี่ยนใบมีด เนี่ยครับ เขามีให้มาเป็นชุด
ก็ลุกขึ้นเดินย้อนกลับไปทางเดิม
นี่ก็ใส่ไป
พลางสอดส่ายสายตาหาที่มาของเสียงนั้น
อ่าเรียบร้อยทีนี้ผมก็จะมาลอง
เดินมาไม่กี่ก้าว
ตัดวัดนะครับ
ก็ต้องหยุดชะงักตัวแข็งทื่อ ตาเบิกโพง
อ้าว ทีนี้กรีดแค่นี้นะครับ
และทรุดตัวลงกับพื้นหินร่างงามเอาไว้
โอเค
ซึ่งยังมีอาการตัวสั่นไม่หาย
ทีนี้เราก็มาเคาะได้นะครับ
ชายหนุ่มนึกวิธีที่จะทำให้หญิงสาว
เคาะ
หายจากอาการหวาดกลัวนั้นได้ เขาเชยคางมนให้เงยขึ้น และก้มต่ำลงไป แล้วบรรจงประกบปากของคนนั้น แล้วจูบอย่างดูดดื่ม กินนารีสะดุ้งนิดหนึ่ง พยายามจะผลักเขาออกห่าง แต่เรี่ยวแรงที่มีอยู่ มันกลับอ่อนล้าลงเกินกว่าที่จะขืนใจได้ เธอหลับตาพริบไปในที่สุด กอดคอเขาแน่น เนื้อตัวสั่นเพราะความกลัว กลายเป็นสถานของความฟุ้งซ่าน ในที่สุดศิวะกลับเป็นฝ่ายที่ต้องถอนริมฝีปากออก เพราะเขาทนไม่ไหว ทำอะไรที่เกินกว่าการบอกใจให้หายหวาดกลัว ศิวะ เธออกหักใช่ไหม เสียงถามงัวเงียออกมาจากแผ่นอกของเขา ผมแค่ต้องการเรียกสติกินนารีนะ
อืม
แต่เรียกแบบนี้ฉันเสียหายนี่
เห็นไหมครับมันก็จะตัดตามร่องเรียบร้อย
เธอเสียงห้วนค้อนควับ งั้นผมขอโทษ แต่กินนารีก็ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วใช่ไหม พยักหน้าน้อยๆมันยังติดในหูสุดอยู่เลย งั้นผมเรียกสติอีกครั้งนะครับ เขาว่าทำท่าจะก้มหน้าลงแล้วจริงๆ
เห็นไหม
หญิงสาวพยายามหาตัด
มันก็ตรงพอดีเลยเห็นไหม